สวัสดีครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ แดดไม่ร้อน วันนี้ถึงคราวจะมาทำสาว เจ้าก้านส้มยักษ์ของเราดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกกันหลังจากที่ เราปลูกต้นนี้มาประมาณสักสองปีแล้วครับ เครื่องปลูกก็จะเริ่มเสื่อมลงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ระบบรากเขาเป็นยังไง อันนี้เราได้ถอดกระถางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสังเกตว่าข้างใน รากเขาเดินดีมาก แต่เครื่องปลูกก็เริ่มจะเสื่อมลงแล้ว วันนี้เราจะมาทำสาวกัน จะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกกัน นี่ครับ รากเดินดีมาก รากดีก็ทำให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ หลังจากที่ได้เดินดูรอบๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็เราก็จะตัดด้วย ตัดยกยอดประมาณสักยี่สิบกว่าใบ ด้านบนนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนวัสดุปลูก เปลี่ยนอาหาร ถ้าเราย้ายมาทั้งต้นแบบนี้นะครับ ระบบรากเขาเยอะเกินไป ก็จะทำให้การเปลี่ยนวัสดุปลูกยาก ก็ต้องตัด ปลูกใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็
ได้ได้ตัวนี้
กุมารทองของเราก็กำลังรื้อ รากอยู่นะครับนี่ครับ
หัวจุกวะ
กุมารทองมีหัวจุกด้วยนะครับเนี่ย กำลังรื้อรากอยู่ เราใช้เจ้าหน้าที่ชำนาญการพิเศษ อ่ารื้อรากรื้อมาทีละรากนะครับ รากเยอะมาก ต้องแยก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 รากมาครับเดี๋ยวก็จะตัด น่าจะตัดบริเวณนี้นะครับ ยกไปก็น่าจะได้สักยี่สิบกว่าใบ เพื่อจะไปปลูกใหม่ คือการทำสาว ให้เขาเตรียมพร้อม เดี๋ยวสิ้นปีนี้ถ้า เขาสมบูรณ์นะครับ ก็จะออกดอกใหม่ กำลังรื้อรากกันนะครับ เดี๋ยว
ไม่เหลือตัวนี้จ้า
ขอรื้อรากสักพักนึงแล้วกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดบริเวณนี้ จะได้ประมาณกี่ใบเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวค่อยนับกันแล้วครับ เยอะ น่าจะสักยี่สิบใบได้ อ่า อ้อมปล่อยให้มันลง ลงมานิด อ่า นั่นแหละ อืม กลับไปนะ ขาดแล้ว ยึบ เอาละ
พี่อย่าลืมตัดราก
วันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ เอาลากตามมานะครับ เห็นไหม เราใช้ ดูราก มหาศาล วันนี้อากาศดีไม่ร้อนนะครับก็น่าจะ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เปลี่ยน เครื่องปลูกเจ้ายักษ์ใหญ่เรา โอเคเดี๋ยวเราไปทำการปลูกต่อไปนะครับ ก็ได้นำเจ้ายักษ์ใหญ่เปลี่ยนบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องตัด ใบล่างๆทิ้งมั่งนะครับอย่าไปเสียดายไม่ต้องเสียดายไม่งั้น เราจะทำงานลำบาก เราก็ตัดห้าหกใบล่างที่ออกนะครับ ก็จะได้ใส่ได้สะดวกแล้วก็ค่อยๆใส่ รากลงไปเรียงไปทีละชั้นอ่ะใส่กาบมะพร้าวลงไปเลย ค่อยๆใส่แล้วก็ขดรากตาม ต้องใช้ ความพิถีพิถันนิดนึงนะครับกับการเรียงรากเพื่อไม่ให้รากหักนะครับต้องมี พนักงานช่วยนิดนึง เอา ใบที่เราตัดเสียนะครับเนี่ยค่อยๆค่อยๆเรียงเข้าไป การเรียงแบบนี้คือไม่ให้รากอยู่ไปอยู่ในเป็นกระจุกเดียวกันนะครับ ต้องให้รากรากให้รากเขากระจายกระจายทั่วกระถาง มันไม่ยากครับแต่มันใหญ่แค่นั้นเองครับ ก็จะปลูกไล่ใส่กระถางใส่เครื่องปลูกไป เดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตอทางนี้กันกันดีกว่า นี่ครับตอที่เราตัดไป ถ้าเรายังเอารากชุดเดิมเขานะครับ โดยการเปลี่ยนเครื่องปลูกนี้ อันดับแรกคือเครื่องปลูกเขาผุแล้ว นะครับ ก็ เราไปใช้ใหม่ก็ น่าจะทำงานลำบากนะครับ สู้เราตัดตัดยกยอดไปเปลี่ยนเครื่องปลูกเขาเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวก็ นี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะออก หน่อมาตาม ที่เรา ตัดตรงนี้นะครับยอดใหม่ก็จะออกมาตรงนี้ ก็ได้เป็น แม่พันธุ์ต่อไปนะครับ นะครับมาดูฝั่งนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว ใช้กาบมะพร้าวสับใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะระบบรากของก้านส้มเนี่ย เป็นระบบรากที่ใหญ่ก็กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยครับ ใบนี้สวยมากใหญ่มาก ถ้าเปลี่ยนเครื่องปลูกดีๆปีหน้าเขาก็จะออกดอกให้เราอีกนะครับฝนมาก็ ทำการเปลี่ยนเครื่องปลูกไม้ที่รากโทรมๆไป เพื่อให้เขาได้มีอาหารกินนะครับได้ออกดอก อีกผลัดกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดสักครู่แล้วกันครับ ส่วน เจ้ากระถางเก่าครับเราก็สางออก เครื่องปลูกเก่านะครับรากก็ยังอยู่ครบนะครับเราก็สางสางต่างๆนะครับ ปลูกเก่า สาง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 ออกให้ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอละเหลือไว้มั่งนะครับแล้วก็มาปลูก ใส่กระถางใหม่เครื่องปลูก ไม่ต้องกลัวตายครับก้านส้มอึดถึกทนครับ อ่าปลูกเลยใส่เข้าไป เห็นไหมครับมันก็จะมีช่องว่างให้เราเติมกาบมะพร้าวได้ ไปวางในที่ร่มครับ ใหญ่แค่นั้นเองครับ แต่เรื่องวิธีการก็คือไม่ยาก ขนาดก็ใหญ่อย่างเดียว การเปลี่ยนกระถางอะไรก็ไม่ได้เรื่องมากอะไรมากมาย นะครับ การนี้ครับ กาบมะพร้าวที่เราใช้มาประมาณนี้น่าจะสัก เกือบสองปีแล้วครับมันก็จะเสื่อมละ เราก็ทำการทำสาวให้เจ้าก้านส้ม พี่เบิ้มของเรา ต้นแม่เราก็ จัดระเบียบเขาหน่อยนะครับเนี่ยก็ทำการดาม ไม้ไผ่เพราะเดี๋ยว เขาโดนตัดรากไปก็อาจจะมีการเหี่ยวกันมั่งนะครับแล้วก็ เราก็ทำการดามไม้นิดหน่อยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ก็นำไปวางที่ร่มสัก ประมาณสักเดือนนึงก่อนนะครับเพื่อให้เขาปรับตัว ก็เรียบร้อยครับสำหรับการทำสาว เจ้าก้านส้มยักษ์ของเรานะครับปีหน้าก็จะได้ออกดอกให้เราอีก โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ